มั่นใจเราแก้ตัวได้ แล้วก็เต็มที่ Kalau masuk ni dia tengok ada elok ni kan. Tapi tak
Tengok.
Dia boleh menit dah ya. Kalau kau dapat sendiri tu tak boleh dia.
ผมขอแล้วเมื่อกี้บอกขอเป็นความผิดลหุโทษได้ไหมครับ
รอบนี้ให้ไป
มันเรื่องของภายในเรื่องของภายใน
ภายในใช่ไหม
ไม่ได้ขอ
ดีที่3 แต้มดีที่3 แต้ม
เอารอบหน้า
ถ้า 0-0เมื่อกี้เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ถือว่าชนะแล้ว
เรียบร้อยรอดไป
ไม่ต้องขังใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
โอเค